ก็วันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับ ที่ทำงานเต็มเวลานะครับ ในการซ่อมบัตตันวิลล่านะครับ ยามาฮ่า 150 วันนี้ก็ไปที่เกาะสมุยนะครับ ไปซื้ออะไหล่เรือกันที่เกาะสมุย เพราะว่าที่เกาะพะงันไม่มีนะครับ ก็ไปได้เจ้าตัวกรองน้ำมัน ไอ้กรองน้ำมาแล้วก็ใบพัดปั๊มนะครับ แล้วก็ใบพัดออกเครื่องมันลงน้ำ ก็วันนี้ไปเกาะสมุยกันนะครับ ไปตามหาอะไหล่เรือนะครับ เพราะว่าที่เกาะพะงันมันไม่มีนะครับ หาซื้อยากมาก แต่ที่สา เกาะสมุย เกาะสมุย ก็มาตามหาอะไหล่เรือกันต่อนะครับ สวยๆ เรือสวยๆ ครับ วันนี้ขับเรือข้ามทะเลมาเกาะสมุยนะครับ มาตามหาอะไหล่เรือ เพื่อจะไปซ่อมเรือให้เสร็จ รู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย แล้วว่าฉันเองจะบ้าตายแล้วน้องเอ้ย
และไม่มีใคร รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา
Sunset is beautiful. กีตาร์
It's amazing.
It's amazing.
Amazing. Very beautiful.